พามาชม Isuzu นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ติดตั้งฟิล์มบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ภายใต้แบรนด์ดังนะฮะ มืดนะฮะ ลูกค้ามองไม่เห็น นี่ฮะ ฟิล์มเก่า เราทดสอบให้เห็นแบบนี้เลยนะฮะ ฟิล์มเก่าแสงส่องผ่าน สิบสอง นะฮะ แสงว่ามืดนะฮะ นี่ฮะ ลดรังสี ยู วี ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ลดความร้อนที่ แปดสิบห้า โอ้ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะ แป๊บนึงครับ แสงสะท้อนอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ นี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ปรับให้นี่อ่ะ โอเคไหมฮะ นี่ฮะ สิบ สิบ กว่าๆนะ แสงส่องผ่าน ก็แสดงว่ามืดนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า นี่คือการรังสี ยู วี หรือที่เรียกว่าป้องกันมะเร็งผิวหนังนะครับ ส่วน ไอ อาร์ อาร์ นะครับ คือการลดความร้อนรวมของรังสีอินฟราเรดนะฮะ ได้แค่ แปดสิบเจ็ด นะครับ โอเค มาฮะ เดี๋ยวฟิล์มตัวใหม่ที่เราติดนะฮะ อันนี้เป็นฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางๆ ใสๆ มาดูกันครับ ภายใต้แบรนด์วินวันไทเทเนียมเซรามิกนะครับ อ่า นี่ฮะ แสงส่องผ่านเท่าไหร่ฮะ แสงส่องผ่าน สี่สิบ กว่าเลยนะฮะ ก็แสดงว่าใสกิ้งเลยนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู วี นะฮะ แสดงว่าการรังสี ยู วี ได้ หนึ่งร้อย นะครับ ลดความร้อนรวมได้ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด นะฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ ลดความร้อนแบบใสๆฮะ ไม่ต้องมืดก็ลดความร้อนได้นะฮะ รับประกันยาวนานถึง แปด ปีเต็มนะฮะ ถ้าใครนะครับ ที่มีฟิล์มแล้วติดกับเรา ฟิล์มของน้ากันความร้อนได้น้อยกว่า น้าติดให้ฟรีนะฮะ ติดให้ฟรีเลยนะฮะ ไม่เสียเงินนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับใครจะติดตั้งฟิล์ม แนะนำนะ ไทเทเนียมเซรามิกวินวันครับ ตัวท็อปนะฮะ จากเซรามิกครับ